เอาดีๆเฮ็ดดีๆงาม เก็บเก็บนี่
เอาตะพุ่นกัน
เอาจับไปเลยเจ็บพอแล้ว
ทางนี้บ่แม่นดึงเอาอ้วนแน่อ้วนได้ดึงมันไป
ได้บอลนี่แม่พอดีนี่แม่
ได้แล้วได้แล้วไป
ได้แล้วไปลูก
เอาเปลี่ยนวิชามาชี้หน่อย เดี๋ยวผมจะเอาดาวเรืองก่อนฮะ
โอ้ดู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 
โอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึง
ระวังขาหลังเด้อ
เฮ้ย เจ้าจะจุดไปก่อนเฮ้
มาดามา เอาเอาหมดหน้าหมดหลังอยู่บ้านนี่ สวยตลอดกาลเนาะนะ
ชุดเปื้อนหมด
แม่ชุดแม่ เป็นผีช็อกโกแลตแน่ตอนนี้
เออนั่นน่ะเยอะด่า
ชุดแม่หนู ชุดโตแม่ มันเป็นสีอันนี้ก็
เจ้าไปอยู่นะพี่ลาบ่ คือกันตัวละเนาะ
หาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโบเอ้า ชุดมันใจว่าเป็นสีหยังนี่
ไปยืนกับพี่เดี๋ยว เอา เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิด
เจ้าก็ให้เจ้าข่อยมาฟังเจ้าเนาะ อ่า เอา
ถ้าผลเขาปตายยากเพื่อนเนาะพี่เทียด พี่เทียดเจียวแน่นั่น
สีชุดแม่เออ
อ๋อเดี๋ยว เอาเลย ไปลูกเดียว
ดูขาหลัง ขาหลังใช่พี่ไหม
เอา
โอ๊ยจะเจ้า
โอ้ถ้าพี่เอาละเด้อมันแล้ว โอ้ยพยาน
โอ้ยเจ้าเอ้ย
โอ้มุนปุ้ยหมด ไม่ได้เป้าหรอกเด้อแค่กินแล้ว
พี่เทียดดำพี่เทียดไป
อู้จะเจ้ากินกระบดถ้าข้อซะเนาะโอ้โอ้
โอ้เบิ่งคำว่าไง
ลาลาเขาคนข้างคอ
เจ้ากินบ่ได้โอ้ดาวกินบ่ได้
ฉันเจ้า
กินนี่อะไรกินนี่อะไรกินน้ำเย็น
ก็บ่ได้ไปใส่ดอกแต่ข้อกินบ่ได้
เอาถั่วรองเท้า
พี่ดาวพี่ดาวหนูนี่พี่ดาวป้อนหนูนี่ยำมุนไปไปหมด
ลูกไปแล้วกินบ่ได้
ลุง
วันเกิดพ่อฉันนอนเอาเลย ฉันนอนเอาเลยค่ะฉันนอนเอาเลยค่ะ
ป้า
วันเกิดพ่อฉัน
กิน
หมูมาสิได้กินน้ำระบาดนี่
โอ้ยตายแล้วลูกข่อย
ยังก็อยากไปเมื่อเจ็บปาก
แม่แม่อยากก็บ่เป็นหยังดอกบ่ได้กินแม่บ่ได้กิน
จ้ากันก็ว่าเกิดพ่อขอได้เราเคยยังกระไรเขาบ่ได้เกลียดขอนอน
โอ้เบิ่งว่ะโอ้
ฉันนอนฉันนอนฉันนอนกินเอาค่ะฉันนอนกินเอาอุ้ยผุนเสาแตงโมละผุนพยายาม
เจ้าหยังก็บ่เอาเจ้าหยังก็บ่เอาโอ้ยตายตายตาย
เอาที่ละเฮา
ไปที่หลังใส่ละเค้กเขาอยู่ใส่เอาดีดีเค้กเขาเนี่ย
เอาแม่มึงเอาเจ้าเฮ้ย
กินอีหยังละบ่ทันแตงโมบ่คือแตงกวา
มันเจียว
สวัสดีค่ะบ้านแม่มีปลาร้าไหม
เอาที่หลัง
ไปไปไปไหนไม่รู้กับไปรู้ทำให้
โยนไปมันเหยียบคือเกาเพียนบ่กิน
ถ้าบ่ายตอนนี้ยังเช้า
เจ้าที่มันบอกกินเหยียบ
เอาลูกเอาเอาแม่ให้ใส่ปากให้เลยเอาเอาเอาน้องเหยียบแม่ไว้กินนะอ่ะเบิ่งหมดอารมณ์กินเลยบ่กินเลยลูกข่อย
คุณไปกินทำเมนูพ่อคุณอ่ะ
เจ้าละบ่กิน
บ่กินเลย
บ่กินมาเลยบ่กินแล้วไปเครียดน้องนะ
เบิ่งได้สิฆ่าข้อ
เขาไม่ได้สนใจแล้วพี่
ไปกินแบบ
เพราะว่า
นี้
เป็นไงมันเกิดพ่อข่อยข่อยจะได้กระไรบ้านไหนเกียรติพี่ดาวข่อยนอนเก่งข่อยนอนกินแล้วก็ได้
งานงานพ่อผมเอ้ยงานพ่อหนุ่มไง
เอาพ่อรอนี่ไง
ก็จะภาพตัวนั้นเนาะ
จะภาพอยู่ใจบุจะภาพบ่มี
ไปลองก่อนเลยได้
ดูเนาะ
บ่แม่นติดอะไรติดจะตรง
ไม่ไม่
ไม่ติด
อันเดียวก็ได้จ่ายไป มีที่เข้าไหม
อยู่
Happy birthday to you
มุดจะติวอยู่
ปากกระแยงอยากอยู่นะพ่อดูปากกระแยงไม่ออกจากขางพ่อเลยปากกระแยง
เฮ้ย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 เต้นแล้วพอดีเราเต้นแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เปิดกระโทรศัพท์เปล่า
ดู
เปิดเสียงกับโทรศัพท์อ่ะมันเสียงโทรศัพท์เปล่า
เขาดิเขาเก่งเก่งเขาหยิบวันนี้
Birthday Happy birthday
เออไปหาพ่อมาลูกเออเอาเค้กไปหาพ่อ
โอ้ยเสียงหมอลำไหล
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
ไป
กันกันนาน
นั่นก็นั่นเปิดแล้ว
เอาเรื่องนะ
มันอยู่ไกล
สร้างงานเลย
เขาหวงเนาะเขาหวงเนาะ
ยินดีแน่นอน อมเลียเลียอะไรกับไข่ออก
ปิดเอาไว้นี่เราร้องเอาดีกว่า
อ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ดู
Happy birthday, Happy birthday,
เออเออ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เตือนใจเนาะ
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาเค้กหน่อยใส่ได้ที่ละ
Happy birthday นะป้าทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง ย่างเข้าสู่ สิบเจ็ด ปีแล้ว ผ้าพระผ้าพระพดปังๆแห้งๆเด้อป้าทองเด้อ
ไปต่อแล้วไม่รอแล้วนะ โอเค
เป็นผู้บ่าวไงขึ้นอีกปีนึงแล้ว
เออ แม น
ผู้บ่าวสามหน่อยกำลังแซงขึ้นมา
ขอ ขอ ขอให้มีงาน ปังปัง อ่า เว้นที่แอร์โด่งดังทั่วประเทศเด้อป้าทองเด้อ อ่าพ่อให้น้องดาวกับน้องจันเจ้าได้ล่วงกระเป๋าเน่จังหน่อย
จังใดก็อย่าลืมรอไปเด้อบ่มี
เอาเอาเอาน้องจันเจ้ามีของไม่พอน้ำเด้
เงี้ยๆปังๆเด้อบ่ต้องเด้อมีงานหลายๆงานหลายๆก็นู่นมาทาง
อ่ะ เอาเทียละพ่วงเอาเทียละพ่วง โอ้ยจันเจ้ามา ไปพระทองเด้อลูก ไปพระทองเด้อ
พี่ลองออกมา
ลงออกมาก่อน
ดีๆเฮ็ดดีๆงั้น เจ็บนี่
เอาตัวพูดก่อน
สูงไปสูง
โอ้
โอ้
เก็บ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 
หาอีกอันหนึงลูก
เก็บข้างบน
เอาสดกัน
โอ้ย
เอาบ่เอาบ่เอาบ่ต้องมา
โอ้ยใส่
ให้แม่ขึ้น
สูงบนสูงไปสูง สูง
โอ้ยร้อนหมด
มันตะขอตะของนั่นน่ะ
บนสูงเออ
เอาของคอเลย
โอ้จันเจ้าอยากได้จันเจ้าอยากได้
เอาเรื่องถอยมานี่ก็ตามไม่ เย้
เจ้าอยากได้จันเจ้า
โอ้ย
พอแล้วข่อยอยากมอบให้พ่อข่อยเนาะ อยากอยากอยากมอบให้แม่อยากมอบให้แม่คนว่าพี่ดาวได้มอบให้พ่อแล้วนี่
เอา แม่มึงพ่อจะมอบให้มอบให้พ่อ
เจ้ามอบให้
โอ้ย
เอาได้บ่เนาะบัดนี้พ่อมาไล่เนาะ
จับจับจับ
จับ เอาไปเอาเจ็บ จับ จับ เอาไปต้องเอา
เก็บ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 
โอ้
เอาลูกจับเอาจับดีๆจับงามจับงาม
โอ้
เอาจับเอาเจ็บพอแล้ว
โอ้มาต้อง
เก็บเก็บเบิ้ลดูว่าดูว่า
ปูเจ็บขาละปูอ่ะ ปู
โอ้ยเบิ่งละโอ้ย
ถอยถอยถอยเจ้าเต้ละถอย
ดูแม่อันเสียบ่เสียเครียดให้จันเจ้าบ่ยอมกินหยังสักอย่างเลยบ่เอาใส่ปากเลยถามอุ้ยว่า
นี่ก็เป็นพวงมาลัยจาก เอฟ ซี บ้านพี่ทองนะครับแล้วก็วันนี้ ก็ขอบคุณที่ขาดไม่ได้ก็ขอบคุณบ้านแม่วอน โดยเฉพาะลูกจันเจ้าของเขานะครับผมจัดงานวันเกิดให้แม่ทอง นะครับแล้วก็น้องดาวด้วยนะครับผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ขาดไม่ได้เลยก็น้องจันเจ้า เอฟ ซี บ้านน้องดาวนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ไม่ทอดทิ้งบ้านพี่ทองนะครับก็ขอให้ครอบครัวของพ่อเรือนแม่วอนแล้วก็ช้างทุกๆเชือกสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่คู่ บ้านพ่อทองและก็โรงเรียนอนุบาลช้างของเราแบบนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
แม่ซื้อกินไหมมากินหน่อยก่อน
มากิน เขียนเอง
หยุดเลยนะเธอน่ะ
อันนี้ก็ขี้ดื้อ
หยุดเลยนะเธอน่ะ อย่ามาขาหลังแม่
พอขึ้นแล้วนั่น
ขนาดสามเดือนเจ็ดไหนจันเจ้าบ่ชอบกินอย่าง
แป้งแป้ง
เดี๋ยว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 
จะฟ้าลูกจะฟ้าแป้ง
พี่บอกเจ็บนะเจ็บ
เจ็บเจ็บ
เจ็บ ลุงพี่บอกบุญเลยก็เบาก็เบา มากับมาจำเป็นไม่ใช่ตัว
น้องมาที่เองเนาะ
นั่นเจ้าไม่ต้องอะไรลูก
อยากได้น้ำมาดิ
เดี๋ยว
มาดิ
เปล่าดอก
ได้น้ำมาดิเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วนี่เจ้าเจ้าเจ้า
ไอ้เจ้าน้ำนี้
เจ้านี่
เจ้าเจ้าเครียด
เร็ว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 
เจ้าเครียดแล้วเอาเอา
อุ้ย สมควร เออ ยอด
พี่เจ็บไปดิ
โอ้ยเบิ่ง
เอาไม่ไงนี่พ่อ
เจ๊กละวานมาใหญ่ขึ้นสร้างแล้วคุณวะ
เออมาใหญ่ขึ้นสร้าง
ลูกแฝดเนาะ
มาใหญ่ขึ้นสร้างแล้ว เออไปแล้ว มาใหญ่แล้วแต่เจ๊กเอินมาใหญ่แล้ว
อันนี้ก็ขี้ดื้อ
แตงโมหลาหมดแล้วเด้เนาะ
เชียดเดียวเลย
บ่นี่นะเจ้านะแตงโมหลาหมดแล้ว
แล้วบ่เอาจะเข้า
เออ ครับขอบคุณครับ
ก็จะถิ่มกันไปแล้ว มา
โอ้ยผู้ชายจะไปทันที
โอ้ยสร้างไปแล้ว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 โอ้ยขาหลังเซนั่นไหมขาหลังเซเขาอีก
มาใหญ่มาใหญ่
แตงโมตัวนั้นก็เลยไม่ได้กิน
อาจารย์ฉันก่อนมา
อ่างตะวันงานวันเกิดพ่อเจ้าของหลานจะได้ก็ได้
เจ้าเจ้า นี่เขาก็ลูกกันได้เป็นเขาปวน
เออลูกเขากันเขายังพอปวน
กันได้นี่
นี่แหละกำลังสามเดือนเออ
โอ้
เจ็ดแห้งแล้วเจ็ดแห้งแล้วแต่มาเป็นเลิศแล้วบัดนี้
แน่ใจ
แม่ลาเชือกเชือกที่เจ็ดเชือกที่แปดของเจนี่เชือกที่เก้าจันเจ้า
เฮ้คำแพงอันเด้คำแพงตัวหนึ่งเด้คำแพงเป็นน้องเด้อล่ะ คำแพงเป็นน้องปากกันแย่งอีก คำแพงเป็นน้องปากกันแย่งอีก คำแพงเป็นพี่นะ ตัวใหญ่ยิ่งแก่ ตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าปากกันแย่ง
ตอนนี้นะคะนี่น้องดาวมากินอยู่ตรงนี้นะคะ
ตายแล้ว เลยบ่ได้กินน้ำเขาเลยดาวแม่ค่ะ
ก็ตะเกียบ
กินเลยบ่กินเลยค่ะตะเกียบ
เครียดน้องสิ น้องคนว่าลูกงานพอเขาลูกดาวเขาเลยกวน
สาวรักพี่รักดาวนะ
กูพุ่นดาวเรื่องที่ป้อนดาวเรื่องที่ป้อน
เออดาวเรื่องอยากได้
ดาวเรื่องป้อนนั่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 น
เอาลูกเอาอย่าเครียดมา
บ่กินดาวก็เครียดบ่กินอย่างเดียวเลย โอ้ยเนาะดาวเรื่องป้อนไปได้ก็บ่กินเนาะ
อยู่แล้วป่ะนี่ แต่คนที่พี่ดาวพี่ดาวไปกินเลยป่ะนี่แม่
โอ้เสียงยำไหม
โอ้ยไปตัดต้นลูกไฟเทป่ะดิ
พ่อยุพุ่นก็ว่ากิน
อยู่ปุ่นก็ไปกินเสียแน่
โอ้หนิ่งเลยว่ะ อืม
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
แม่นบ่ปานใดดอกไอ้ลูกมันน่ะสิ ลูกมันสิเลย
ไม่ห่างน้องเลย ไม่ห่างน้องเลย
ลงลง
ไปนั่งดิ
ไปพดไปได้เลย
มาเบนมาเบนมาเบนมาท้องมาเบน
เพราะว่าพ่อพูดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกเพราะว่า
เห็นมุมกว้างใช่ โอ้สิไปเตะอันนั้นเนี่ยน่ะน่ะ เราไปกับแม่นะดูดูดู ดู <laughs> เขาไปแล้วไปกับแม่นาแล้ว
เนี่ยยังในกระบี่ห้านตรงเลยเนี่ย
ไปโรงเรียนกัน
พูด โอ้ยอ้วนคอย
ลูกสาวเอ้ยลูกสองเนาะ
อย่าวิ่งมาเนื้อมอนเลย
อย่าวิ่งโอ้ย โอ้ ของมึงเอาออกก่อนมา เออ งานก่อนว่ะ
โอ้ย
ไอ้ยันนีบคอย
ไม่ไผ่
โอ้ย
โอ้เป็นอันนี้เลยบัดนี้
เออถ้าตัวนี้มัน
ทางนี้โมเมนต์ดึงอ้วนแน่อ้วนได้ดึงมันไป
โอ้ยเจ้าเจ้า
โอ้ยจะจับมันจะวิ่งลงอย่างเดียว
โอ้ย เออ เจ้าไปอย่างเดียวเลย
เจ้าเดินหมุนเดินหมุนอยู่นั่นแหละไม่ถึงสักที
ก็ผมเรียน โอ้ย
เออเออไล่พี่ลง เออ
คือดอกเอาพันดีกว่า ไปเจ๊กสีนาเลี้ยงแล้ว
อ้าวน้องเวิงเวิง
ไปเจ๊กสีนาเลี้ยงแล้ว
เอ้า
แม่แอนนาไม่ได้ดึงราวนะคะ ดาวดึงแม่แอนนา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเร็วมาเร็ว
ออกเดินลุงดำ
พี่เลิฟแล้วพี่เลิฟแล้วลุงดำคอยนะลุงด
พู
ดเจ้าย่างตามจันเจ้า
เมื่อกี้แย่งให้เลิกสิ
โอ้ย
โอ้แม่น่าก็ลูกดกแก
ย่างไปมามึงไปสกัดยังกับมึงกูอีก โอ้
ำแม่ไม่ได้ดึง